ว่า ขึ้นมาเบิ่งเครื่องบินกัน โอ้ยเขาเจ้านั่งกินอัน
ข้างใน
อาหาร
เข้าไปข้างในเลยเนาะ
อันนี้คือข้างในแล้วเออ
แต่ว่า
เราก็ไปชมเครื่องบินซะก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไป เออเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์อะไรอ่ะ หมายความว่าอันนี้มีแนวอ่านอยู่ หมายถึงยังเอาอันนี้เป็นเครื่องบินเครื่องบินสมัยเก่าเห็นป่ะนะ
สมัยเขาเป็น
มีปีกแล้วก็มีอัน เออเป็นเครื่องไม้แน่เลย
ที่ดี
อืมเพื่อกระดึงซอยกัน
อืม
นี่ไงที่อ่าน
มีเต่าด้วยเจ๊มีเต่าเจ๊อันนี้เป็นรูปเต่าเหมือนเต่า
ไหน บ่ดอกคนนั่นแหละคนเพิ่นดึงซอยกันนะ
แล้วทำไม
ความหมายว่าจังได
ทำไมหน้าเป็นเต่า
เดี๋ยวต้องอ่าน โอ้ตะวันสวย อุ้ยวันนี้ไม่เห็นหนาวเลย ไม่เห็นหนาวเลยวันนี้ เออทางนั้นกับเขาได้ด้วยล่ะ เครื่องเรายังไม่มา เห็นบ่เครื่องบินที่อูเวอร์ก็ไป เล็กขี้นะ คันนั้นไงคันในตุรกีนะ นี่ไงนี่ไงใกล้ๆนี่เลยนี่
ท่านนี่บ่
เออสิ่งอ่าไฟแดงๆนี่ ป้ายางเบิ่งผล
เขาเขาขึ้นขั้นนั้นว่าไม่ติดเขาขึ้นเขาขึ้นขั้นนั้นว่าไม่ติด
ไหนบ่ทันเห็นมาเลย อ๋อรูปทันซ่าเออมันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาแล่นน้ำกันเด้ เออบ่ล่ะเพิ่นไปแล้วเห็นบ่น่ะ นั่นไปแล้ว
เป็นลุง
แต่พูดถึงว่าสวิตกับอันน่ะลูฟทันซ่ากับอัน ไอออสเตรียนั่นเพิ่นแล่นน้ำกันเด้ บ่ทันมาบ่ทันมา เบิ่งเพิ่นทำงานด้วยล่ะ เบลเยียมนะดู เบลเบลเยียม
Belgien. Da hinten kommt auch wieder einer runter.
อืมของประเทศเบลเยียม เลย ลุฟทันซ่าไปแล้ว
Hinten landet einer mal.
อืม โอ้ยมาแล้วคันหนึ่ง
Aber eine Weinschorle habe ich getrunken und das Stangas-Gedöns habe ich getrunken. Ist schon leer. Nee, die war zu. Okay, okay. Diesmal habe ich nicht, äh, ich habe gar nichts gekauft. So in den Läden. Ich hatte erst geguckt wegen Magnet, aber ne. Ja. Da habe ich einfach gar nichts gekauft.
Ja? Oh. Zwei Seiten, ne?
Nein, der Lufthansa, die neue Lufthansa, schwarze hier, dunkelblau.
อื ม โอ้ยบ่เห็น
Findest du ja nicht so schnell.
จ้ะ
Hier oben ist er.
ไปแล้วหนึ่ง Jetzt langsam schon.
Ja, wir gehen jetzt auch runter. Nicht, dass ihr dann.